สวัสดีครับ ผมแจ็คนะครับ หรือเกียรติศักดิ์มาร์คสวัสดิ์นะครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัท อีซูซุสงวนไทยมอเตอร์เซลจำกัดนะครับ บริษัทที่มีผลการดำเนินงานยอดเยี่ยมอันดับ 1 ถึง 9 ปีซ้อนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับรถบรรทุก 6 ล้อ King of Truck น้องเล็กสุดของเรานะครับ NMR 130 แรงม้าครับ สำหรับรถบรรทุก 6 ล้อ NMR 130 แรงม้านะครับ ก็จะมีขนาดความยาวให้เลือกนะครับ 2 ช่วงความยาวนะครับ ก็คือ 3 เมตร และ 4 เมตร 3 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของธุรกิจลูกค้านะครับ ว่าต้องการใช้รถช่วงไหนนะครับ ไปประกอบในธุรกิจนะครับ NMR 130 แรงม้าของเรานะครับ ก็สามารถต่อตัวถังได้หลากหลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กระบะพื้นเรียบ กระบะคาโก้ กระบะเหล็กพร้อมข้อกระบะดัมนะครับ ก็ได้หมดนะครับ อยู่ที่การใช้งานของลูกค้านะครับสำหรับด้านหน้านะครับ ออกแบบกระจังหน้าสีเงิน matte silver พร้อมชุดไฟหน้าไฟตัดหมอก Isuzu LED Tech นะครับ และไฟหรี่รูปตัว L นะครับ สว่างชัดทุกเส้นทางนะครับ ถังน้ำมันมี 2 ขนาดนะครับ 75 ลิตร และ 100 ลิตรนะครับ ก็เราออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวรถนะครับ ชัสซีขนาดใหญ่และเพลาหน้าเพลาท้ายแข็งแรงทนทานบรรทุกน้ำหนักได้ดีเยี่ยม สำหรับอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ทาง Isuzu เราก็ใส่มาให้ครบครันนะครับ ทั้งกระจกไฟฟ้า central lock นะครับ ไฟในเก๋งนะครับแบบ LED ขนาดใหญ่นะครับ ช่องชาร์จ USB นะครับ พร้อมวิทยุเครื่องเล่น MP3 ระบบแอร์ Full Function นะครับ สามารถปรับทิศทางลมได้ถึง 5 แบบนะครับ ระบบพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ ขึ้นบนลงล่าง ดึงเข้าหาตัวแล้วก็ดันออกจากตัวนะครับ มาพร้อมความปลอดภัยถุงลมนิรภัยด้านคนขับครับ สำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับถึง 130 แรงม้าที่ 3,050 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดให้กำลังสูงสุดถึง 330 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีครับ และยางนะครับเป็นยางของ Bridgestone นะครับมีให้เลือก 2 แบบนะครับสำหรับตัวช่วงสั้นนะครับ จะเป็นยาง 7.00 ขอบ 16 นะครับเป็นยางผ้าใบ ในรถช่วงยาวนะครับ จะเป็นยาง 700 ขอบ 16 เป็นยางเรเดียลครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถบรรทุก 6 ล้อ NMR 130 แรงม้านะครับ สามารถติดต่อสอบถามกับทางที่ปรึกษาการขายของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ